ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยผมพูดจากความจริงทั้งหมดนะครับผมพูดจากความจริงจากใจด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้สัมผัสเองนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่เคยได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็เราก็พอรู้มาจากเพื่อนเราบ้างนะครับว่าตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเจอใครบ้างอะไรบ้างคือสิ่งที่ผมโพสต์อ่ะผมก็พูดจากความจริงทุกอย่างครับผม
อืมอย่างอย่างตัวพี่ต้อมกับกับแตงโมเองสนิทกัน
ความสนิทสนม
ระยะเวลานานนานเท่าไหร่แล้ว
ก็เกือบ ยี่สิบ ปีครับพี่
ตลอดระยะเวลายี่สิบ
เกือบ
ปีเราไม่เคยเจอคุณแม่เลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
แล้วแตงโมมีมี
ไม่เคยเจอ
มีพูดถึงหรือว่าอะไร
พูดถึงคุณแม่อะไรบ้างไหม
ไม่เคยมีพูดถึงเลยครับไม่เคยมีพูดถึงส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงแต่คุณพ่อและตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสนิทสนมกับคุณพ่อ
อืม
ค่ะ
นะครับไปต่างจังหวัดกับคุณพ่อบ่อยนะครับแล้วก็ตัวผมเองอะต้องบอกว่าผมก็ไปนอนบ้านแตงโมบ่อยนะไปนอนบ้านแตงโมบ่อยแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกันบ่อยแต่ว่าไม่เคยเจอคุณแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
อืม
อย่างอย่างตอนระยะตอนตอนนั้นที่เราตัดสินใจโพสต์ข้อความนั้นออกมามันเป็นเพราะคุณแม่ให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
ต้องบอกว่าที่ตัดสินใจโพสต์วันนั้นนะเพราะว่าเป็นคุณแม่ให้สัมภาษณ์เรื่องคุณพ่อนะครับว่าว่า
ที่บอกว่าให้ไปขุดประวัติคุณพ่อด้วย
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับเรื่องเรื่องเรื่องเดียวเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยากให้พูดถึงกับผู้เสียชีวิตแล้ว
อืม
นะครับอยากให้พูดถึงกับคนที่มีชีวิตอยู่
ค่ะ
เสียมากกว่าเพราะว่าคนเสียชีวิตแล้วมาตอบโต้อะไรด้วยไม่ได้นะครับ
หลังจากโพสต์ไปวันนั้นแล้วมันมี feedback กลับมาพอสมควรใช่ไหมจึงตัดสินใจลบโพสต์ไปอะ
ใช่ครับต้องบอกว่าที่ตัดสินใจลบโพสต์เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ยแชร์โพสต์ของเราไปแล้วก็ใช้คำหยาบคายแท็กไปหาคุณแม่นะครับในฐานะเราที่เราเป็นคนโพสต์เองเนี่ยเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับรู้สึกไม่สบายใจว่าว่าต้นเหตุของโพสต์นั้นนะมันมาจากเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยแต่เออลบดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ตัดสินใจลบเนี่ยเพราะคิดว่ายังไงข่าวก็ต้องเอาไปลงอยู่แล้ว
อ่า
นะครับผม
มีโอกาสเจอกับคุณแม่หรือพูดคุยกับคุณแม่บ้างไหมระยะช่วงระยะหลังๆแต่มีเหตุการณ์
หลังจากที่เราโพสต์ไปอะไร
เออไม่มีเลยครับไม่มีโอกาสได้เจอกับกับคุณแม่เลยครับ
อืม
เออคงเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งคงเราทั้งคู่คงไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันด้วยนะครับ
อืม อืม
บางทีคุยกันแล้วอาจจะไม่มีอะไรอย่างที่
อืม
ที่เอ่อประชาชนชาวไทยคิดก็ได้นะครับ
อืมถ้า
อย่างอย่างวัน
วัน
ถ้าถ้า
อย่าง
ว่าวันนี้วันนี้วันนี้น่าจะมีโอกาสได้เจอ
มีโอกาสได้เจอคุณแม่เราอยากจะคุยตรงประเด็นไหนกับคุณแม่ไหมคะ
ก็ยกมือไหว้ปกติครับแต่คงไม่คุยเรื่องแตงโมอะครับผมเพราะ
วันนี้วันนี้ตั้งใจจะเข้าไปสวัสดีคุณแม่เลยไหม
มีครับมีครับมีถ้าเกิดว่าเจอคุณแม่ในฐานะที่เราเป็นเด็กอะเราสวัสดีหมดแหละครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่พี่ตอมคิดว่าคุณแม่จะรู้จักเราไหมคะ จะจะจะรู้จักว่าเราเพราะว่าเราคือ
อืม
เป็นเป็นหนึ่งเพื่อนกับแตงโม
อะตอมเป็นเพื่อนสนิทแตงโมหรือเปล่า
ถ้าจะรู้จักก็น่าจะรู้จักจากข่าวอะแหละครับพี่จากข่าวแหละครับแต่ว่าคงจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโมเคยพูดให้ฟังหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
แล้วก็แต่ส่วนพี่ชายเขาอะรู้จักเราแล้ว
อ่า
อ่าเมื่อวานก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ชายเขานะครับพี่ชายเขาก็เห็นโพสต์ทุกอย่างอะนะครับเราก็บอกไปว่าเราไม่ได้มีอคติหรือว่าอยากจะมีเรื่องกับใครทั้งสิ้นเราพูดจากข้อเท็จจริง นะครับผม
ทางพี่ต่อยว่ายังไงบ้างหลังจากที่เราคุยแล้ว ทางพี่ต่อยว่าว่ายังไงบ้างหลังจากที่เราคุยกับพี่ต่อย
ก็พี่ต่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยบอกว่าพี่เข้าใจ เราก็บอกกับเขาว่าสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยผมไม่ได้จะมาเรียกเรตติ้งหรือเรียกกระแสใดๆทั้งสิ้นนะครับมันคือสิ่งที่ตัวเราเองรู้สึกแล้วก็รู้จักจริงๆรู้จักแค่ไหนระดับไหนเราก็พูดไปอย่างนั้น เพราะเราไม่รู้จักจริงๆครับแล้วก็ผมลงปิดท้ายโพสต์อะรู้สึกว่าถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ขออภัยท่านด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีคอมเมนต์ประเภทนี้ feedback ไปยังเราเหมือนกันเรียกว่าอยากต้องการกระแสอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ากระแสอะไรแบบเนี้ย
ก็ ก็มีครับก็มีครับแต่ว่าต้องบอกว่า เอโมเองเนี่ย ผมไม่จำเป็นที่จะไปต้องไปเกาะกระแสอะไรอยู่แล้วเรา เราไม่ได้อยากจะมามีชื่อเสียงอะไรเพราะเรื่องอย่างนี้เลยพี่ บอกตามตรงว่า มันมีแต่ความเสียใจอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่อยากที่จะมา มีชื่อเสียงหรือว่าคนมาติดตามเราเพราะว่า สื่อให้ความสนใจ
ความรู้สึก
ผมไม่อยากมีอย่างนี้ครับ
อย่างพอตอนตอนนี้ได้อายัดศพแล้วเรารู้สึกสบายใจ
โอ้โฮ
มากขึ้นไหมคะ
ต้องบอกว่าสบายใจขึ้นมากที่สุดเลยครับ
อืม
เมื่อวานเนี้ยเราเองอยู่ในงานเนาะเราก็ได้ฟังคุณแม่พูดอะนะครับ เราเองรู้สึกว่า สบายใจมากที่สุดเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่า คุณแม่อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนเรา
อืม
แล้วอย่างเงี้ยครับอยาก จะ เอ่อรู้ว่าความกระจ่างที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรใครโกหกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิดว่าการอายัดศพจะคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมได้มากแค่ไหนล่ะคะ
คิดว่าการอายัดศพจะคืนความยุติธรรมให้เพื่อนได้มากพอสมควรครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยรู้ว่าสาเหตุการตายเนี่ยมันตรงกับที่ ทั้งห้าท่านที่อยู่บนเรือสอบสวนหรือไม่ นะครับเราคิดว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเหมือนกันครับ
ส่วนส่วนตัวเองเรา
อย่างตัวเราสงสัยในจุดไหนยังมีประเด็นตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ไหมอะคะ
เรื่องสงสัยเรื่องสงสัยผม ผมคงไม่ได้สงสัยอะไรครับก็คือ
ไม่ต้องไม่ต้องมอง
มองตรงนิดนึงครับมองตรง
ครับในฐานะเพื่อนเองเนี่ยผมก็ ก็ไม่ได้สงสัยอะไรครับก็ดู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 ว่า เอ่อผู้สอบสวนเนี่ยพูดตรงหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ย หลักฐานอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจาก ท่านตำรวจเลยนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้มาจากท่านตำรวจเลย
ค่ะ อืม
มันมาจากพี่น้องประชาชน
อืม
ที่แชร์ลงในโลกโซเชียล เสียมากกว่านะครับทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้แถลงว่าหลักฐานนี้ได้มานะหลักฐานนี้ได้มานะมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้จาก จากผู้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับแม้แต่ครั้งเดียวครับผม
จริงจริงๆหลายหลายหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าข้อมูลมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนถูกปิดไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยทางทางพี่ต๋องก็คิดแบบนั้นใช่ไหม
ก็คิดแบบนั้นครับผมคืออย่างที่ผมเพิ่งโพสต์ไปวันนี้เนี่ย คือเราก็ตั้งข้อสงสัยนะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยว่า ทำไม วันแรกที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
หลังจากที่ทุกคนถ่ายคลิปเนี่ยเราก็เห็นในคลิปอยู่แล้วว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยหน้าแดง
อืม
อยู่ แล้วถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่มี connection เนี่ยถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย คุณจะปล่อยเขาหรือเปล่า
อืมอืม
แต่เนี่ยคุณปล่อยให้เขากลับบ้านไปได้ไงทั้งๆที่มีคนบนเรือลำนี้เสียชีวิตไปยังหาตัวยังไม่เจอ
อืม
คุณปล่อยเขากลับบ้านไปได้ไง
อืม
อันเนี้ยคือข้อสงสัยของเพื่อนทุกคนที่สงสัยครับ
ค่ะแสดงว่าในในในส่วนตัวเราก็ยังจะติดตามคดีของของแตงโมต่อไปเรื่อย
ติดตามแล้วก็สู้ต่อไปครับสู้สู้ต่อไปจนกว่าจะบวชถึงแม้ว่าเราจะจะเอ่อไปบวชแล้วเนี่ยผมก็จะให้แฟนผมเป็นคนตามต่อครับผม
เราจะบวชเราจะบวช
ๆอ่ะอย่างอย่างแพลนบวชนี่คือจะบวชเมื่อไหร่
เราจะบวชให้เพื่อนหรือ
แผนแผนที่ที่วางไว้เป็นยังไงบ้าง
แทน
ครับก็แผนไว้ตอนแรกอ่ะต้องบอกว่าคุยกับโมก่อนเลยนะครับบอกว่ากูจะบวชให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะผมเองอ่ะเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาเมื่อ หกเจ็ด เดือนที่แล้วจนเสียชีวิตไปเลยนะฮะ แล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็ไปเจอไอโมงานรับปริญญาที่ม.รังสิตโมก็บอกว่าอย่างนั้นให้ผมเข้าไปคุยกับพระก่อนนะหลังจากที่ผ่าตัดครั้งที่สี่เสร็จแล้วนะฮะที่นิ้วเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็ผมก็ได้เข้าไปคุยกับพระแล้วโมบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวกูไปถือร่มให้นะครับเพราะว่างานบวชผมครั้งแรกเนี่ยที่พี่อ้ำพัชราภาเป็นเจ้าภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็โมก็ไปคนแรกอ่ะโมก็ไปรอผมแต่เช้าทั้งที่เราเป็นหน้าเอง
อืม
ยังยังสายเลยเพราะว่าเราต้องซ้อมบทนะฮะต้องซ้อมบทเลยทำให้เราตื่นสาย
อืม อืม
ก็ คุยกับโมไว้ว่าเออ จริงๆเราจะบวชนะแล้วตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะบวชสิบห้าวันให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็บอกมันนะว่าเออดีแล้วที่เขาไม่เอาชีวิตเราไป แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อมันเสียผมก็จะบวชเลยหนึ่งเดือนครับ
นี่ความตั้งใจคือหนึ่งเดือนก่อนใช่ไหมสำหรับตอนนี้
แสดงแสดง
ใช่ครับหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนบวชครับ
แสดงแสดงว่าน่าน่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ยังติดค้างกับแตงโมอยู่ที่เขาอยากจะไปถือร่มให้เรา
ครับผม
อันนี้คือ plan ในการบวชอันนี้กำหนดวันหรือยังคะ
กำหนดวันแล้วครับว่าโกนหัววันที่สิบเก้าครับแล้วก็ เอ่อทำพิธีบวชเนี่ยวันที่ยี่สิบมีนาครับแต่ว่าผมโชคดีที่ว่า เอ่อพี่ก้องปิยะกับพี่ท็อปดารีนุชเนี่ยเป็นเจ้าภาพให้นะครับขอขอขอที่จะเป็นเจ้าภาพให้ ก็มีหลายท่านที่จะไปร่วมครับคิดว่าวันนั้นถ้าเกิดว่าสื่อมวลชนไปก็ น่าจะได้เห็นดาราอยู่หลายท่านครับ
สถานที่ที่ไหนอะไรวัดอะไรยังไงบ้าง
ที่เพชรเกษมหกสิบเก้าครับที่วัดทองเนียมครับก็ ที่นี่จะเป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับแล้วค่อนข้างจะเคร่งเคร่งมันก็ถูกกับ กับจริตเราที่เราเคยบวชที่จังหวัดนครนายกเมื่อก่อนครับ
อย่างเงี้ยในในส่วนของตัวรูปคดีเองก็คือมันมันยังไม่เสร็จสิ้นอย่างเงี้ยตัวเราก็คือยังถ้าถ้าถ้าได้บวชแล้วเราก็อยากจะตามข่าวอยู่ถูกไหม
ตามก็ตามเรื่องเพื่อนอย่างเดียวครับขอให้ความจริงมันกระจ่าง
ค่ะ
นะครับว่า ทุกอย่างที่มันแคบเคืองใจหรือว่าประชาชนคนไทยสงสัยเนี่ยแล้วคนที่สงสัยเนี่ยมันไม่ใช่ คนที่ไม่มีหัวรอนปลายเท้าที่สงสัย แต่ละคนที่สงสัยเนี่ยคือคนที่มี เอ่อพื้นฐานทางสังคมมีความรู้ทั้งสิ้นนะครับที่สงสัยอย่างเช่นคุณหมอพรทิพย์อย่างเงี้ยคุณหมอพรทิพย์ท่านยังบอกว่าแปลกๆเลยอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่คุณหมอพรทิพย์ท่านปิดคดีมาไม่รู้กี่คดีแล้วแล้วท่านก็เป็นผอ.ในการเอ่อผ่าศพมาก่อนอย่างเงี้ยครับเราเราก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นคุณหมอมากๆครับก็รอคำแถลงจากคุณหมอแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้ยินคำแถลงจากคุณหมอเลยครับแม้แต่ครั้งเดียว ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ตอ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
พี่ตึกนิดนึงพี่ขอรูปหน่อยนะคะ
อย่าเพิ่งไปนะครับ